คุณยาย พี่ไปซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์มา เขาไม่มาขายน้ำท่วม เลยซื้อขนมขบเคี้ยวธรรมดา ทานไปก่อนนะคะ คุณยาย รักและคิดถึงเสมอพี่ติ๋ว พี่ติ๋วค่ะ เออเป็นห่วงยันยายบ่ได้กิน เดี๋ยวยายก็จะไปชงกินนะนี่นะเพราะว่ามันปวดท้องหรอก ปวดท้องมากยายส่งกิน ตอนนี้ยังปวด ยายไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะวันนี้ยายไม่สบาย ไลฟ์สดนิดหนึ่ง ไลฟ์สดนิดเดียวแล้วยายก็นอนทั้งวันเพิ่งตื่น ข้าวก็เพิ่งปั้นกินเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า มัน มันเมื่อยอ่ะ เมื่อยแล้วมันก็ปวดท้องมันจะอ้วกเมื่อคืนเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย ไปอ้วกก็มันอ้วกไม่ไม่ออกค่ะยายก็เลย นอนพักผ่อนไม่ได้ทำคลิปนี่เพิ่งมา ก็เลยของเพิ่งมาส่งยายก็เลยทำคลิป ฝากขอบคุณพี่ติ๋วด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่หยิบยื่นมอบให้ ยายก็ขอให้คุณพี่ติ๋วจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน ขอให้คุณพี่สวยๆแบบนี้ไปตลอดกาล แล้วก็ขอให้ครอบครัวคุณพี่ติ๋ว จงมีแต่ความร่ำรวย มหาร่ำรวยเศรษฐี คิดเงินให้คุณพี่ได้เงิน คิดทองให้คุณพี่ได้ทองพระเจ้าค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้สุขภาพคุณพี่ติ๋ว มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ตลอดไป คุณยายคนนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากหัวใจและความรัก รักพี่เสมอค่ะคุณพี่ แล้วก็ ของขนมขบเคี้ยวเนี่ย ก็จะแบ่งให้บุญรอดเอาไปกินนะคุณพี่ ยายไม่ได้กินคนเดียวหรอกค่ะ กินก็คงไม่หมดหรอก อืม แต่อันนี้วิกินี่นะหมดแน่ อืม เพราะฉะนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่หยิบยื่นให้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขนมค่ะ ขนมขบเคี้ยวค่ะคุณพี่ ซาบซึ้งน้ำใจของคุณพี่ดีกับยายมาตลอดค่ะ ทุกสิ่งอย่างพี่เสมอค่ะ ยายก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะคุณพี่ มีแต่คำว่าขอให้คุณพี่จงมีแต่ สุขภาพแข็งแรง รวมทั้งครอบครัวของคุณพี่ทุกผู้ทุกคน แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจน มาณที่นี้ขอขอบคุณคุณพี่มากๆค่ะ คุณพี่คงคงจะกลับถึงบ้านแล้วเนาะ เมื่อคืนนะที่ยายไปส่ง แต่ตอนนี้บ้านกกอกกำลัง หนาวค่ะ ยายยังหนาวลุกจากนอนไม่ได้แล้วอีกอย่างยายก็ปวดหัวมาก <coughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างอะไรเลย แย่ว่ะเมื่อไหร่แย่ ผู้ลาจงใจจะไปอาบน้ำตอนเย็น ไม่เป็นไรแต่ว่ายายอยากนอนพักผ่อน มันมีแต่อยากหลับอยากหลับอะไม่ใช่ว่าหลับแล้วเสดิดไปเลยนะ แต่ยายก็รับ ได้อยู่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดใน ในชีวิตของคุณยายนะ โอเคเนาะค่ะขอจบคลิปแค่นี้ครับลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ